ครับ วันนี้พ่อทหารมาหนองเรือ สวัสดีครับหัวหน้าครับ
ครับ
โอ้พี่หัวหน้ามันโทรไปให้มาเบิ่งรถเออ นี่ครับเดี๋ยวถามเนี่ยเป็นจังไหนเนี่ยรถเฮา
มันโหลดครับ
โหลด
มันโหลด
อื้ออ้าอื้ออ้าของขันเนาะ
อืออืออาอืออะครับแม่น
โดนเราไปเป็นโดนเราไป
เปลี่ยนแต่ซื้อมาพู้นแหล้วครับซื้อมาปานนั้นซื้อหัวแต่ซื้อมา
โอ้เฮาเพิ่งได้คันนี้มา
ครับแม่นครับ
เออโดนมาไหนแล้ว
โอ้ กินเอาตอนเอามามัน มันยืดแขนมันโหลด
อ่า
ครับ เอาไปเอามามันนั่นมานี่ โหลดไปนำกันหมดทุกหม้องเลย
<laughs> เอานี่แหละครับ อาการ เออมาร์คซิก บอกซื้อมาก็เริ่มจะแขนโหลด เออ ตอนนี้ก็โหลดน้ำกัน โอ้ยพี่มาคุยกับ เอฟ ซี กัน ใส่ก็ไม่ได้ก็บังหันว่า เอฟ ซี พ่อทหาร สวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับ สุผู้ทุกคน โอ้ย พี่รถเพิ่นหลายอย่าง จากเชิญพ่อทหารมาซ่อมมาหยังเฮ็ดได้หมดทุกอย่างเพิ่นเนี่ย
อยู่กว่าสะพานก็มีนะครับบักหลายคันเลย
บ่ <laughs> อันนี้รถอันนี้บ่นายรถรถตัดอ้อยบ่
ครับ
เอ้ยไงเดี๋ยวมาเห็นตัวจริงเลยเว้ยไงก็เห็นแต่ในอัน
แต่นี่ก็นั่นเราไปซื้ออันนี้
ต้องต้องถามถามผู้นี่ครับ
เห็น เห็นแต่ในคลิปว่ะ
ถามถามผู้เนี่ย
เดี๋ยวมาเห็นตัวจริงเสียงจริงรถ ตัดอ้อยคือกันล่ะบ้านนี่ โอ้ตะกี้พ่อใหญ่เคยไปตัดอ้อยรับจ้างคือกันเด้เออ บ่นึกว่าฝันว่าสิมีรถตัดอ้อยได้เนาะ โอ้นี่ครับ
นั่นเนี่ยที่
เสียมีทุกรถโน่นอีกคันหนึ่งโอ้ยเมื่อบ้านก่อนกันเฮ็ดได้หลายปานนี้ละ บ่ซ่อมให้ดอก เออ เห็นปะเออเอาโอเค เอานะครับนี่ตอนนี้ทีมงานก็กำลังหาสาเหตุ หัวหน้ากิจจาก็หาสาเหตุ
ใส่ทำงานแบบไฟฟ้า
โหลดนี่แหละครับว่าโหลดเพราะอะไรยังไง โอ้พี่ครับปั๊มเพิ่น อืม สายฟืนสายไฟอะไรหลายอย่าง อืม คงจะต้องได้ ไล่เช็คระบบไฟกันเนาะ มาซิกเอ้า ฝนก็ตกค่ำอีกบาน มาฮอดก็ได้
อันนั้นเขาจะรับขึ้นไป อันอันจ้างตอนจะรับตะเกียบ
สลับตัวไหน
แล้วนี่ ต้องมาสลับตัวใช่ไหม
บอบอ โบสลับพื้นแล้วอยู่หมองเก่า
ว าย เอ็น ศูนย์ เจ็ด สาม สอง หก หนึ่ง หนึ่ง นะครับ
อันปั๊มออกนั่นนะครับ นั่นนะครับ แกออกแล้วแตกออกหมด
หัวหน้านี่บ่นี่เฮาไร่โชคบรรจงนี่บ่ทีมงานเฮา ทีมงานไร่โชคบรรจงนะครับ เสียเสียหนุ่มไฟแรง โอ้สุดยอดโรงงาน พยาหารก็ สำบายมื้อเนี่ย เอานี่เพิ่นบ่เห็นหน้ากันบัดดีแต่ที่แรก เอฟ ซี เพิ่นว่า เออ <laughs> โอ้ย อบเอออบอุ่นครับอบอุ่นครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคิดว่าออก
เออฝนจะตกห้ำบ่
กะดีกะดี
ปอกแข็งปอกแข็ง
ถ้ามันสิบ่แล้วเป็น
สตาร์ทติดก่อน
เออเออ
มันคือโต๊ะสีแห้งอยู่
เดี๋ยวเจอกันไฟหน้านะครับ ว่าดูว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับ ครับผม